Today seventeen on seven M four C Patchar อ๋อ yeah วันนี้เป็นวันที่ดีเป็นวันครบรอบวัยโตทำไมกูโตไวสิ่งนี้มันคงจะเป็นคำตอบในโพลกูโพสไปเดินออกจากนอกบ้านมองดูชีวิตที่โตขึ้นและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในรอบข้างบางอย่างทำตามบอกคำพูดที่บอบบางกูเชื่อตัวเองตลอดทางไม่เคยฟังใครหน้าไหนทั้งนั้นนี่คือคำตอบที่บอกมันขับรถในเลนที่เปี่ยวที่มันดูมืดมีหมอกบางกูเปลี่ยนในสิ่งที่ผ่านกลับมาไม่ได้แต่ว่ากูเริ่มใหม่ได้กับบางอย่างเวลายังมีให้เหลือในสิ่งที่ชอบและอยากทำถึงกูจะทำเพลงก็ใจมันรักแต่ในความจริงก็คือกูอยากดังทำไมไอสัตว์มันโคตรลำบากจังกูต้องตากตามในโลกความฝันไม่มีใครเชื่อในเส้นทางขนาดไม่ดาบยังผ่านกันตีต้องทำให้เชื่อมเป็นเล่มยาวอ้อ จากปีที่แล้วถึงปีนี้กูผ่านมาได้แบบยังไม่ตายถือว่ากูบุญแล้วหรือว่ากูต้องสำเร็จเสียก่อนที่มองเห็นแสงอรุณแย้มและก่อนที่กูจะตายจากไม่ขายวิญญาณให้หลอกซาตานไม่เป็นคำพูดน้ำลายปากให้กูมันคิดแต่เรื่องพวกนี้กูว่าตัวกูคงตายห่าดีกว่า
Was on the pan and listen to say My birthday, I'm ready to play. I hope to be happy. I believe
อ๋อ
I can.
yeah กูโตมาจากซอยที่มีเชื่อดุลก่อนเคยเป็นซอยที่มีชื่อเสียงมีสารเสพติดทุกชุม มองไปทางไหนก็เห็นแต่ยาทุกมุมแต่กูเป็นเด็กคนหนึ่งในซอยที่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวมันเป็นทางมุ่งเปลี่ยวมันอาจจะลุ่งเสี่ยวแต่กูมีฝันที่ดีกว่านั้นเกินกว่าจะทุ่มเสี่ยงเพราะชีวิตนี้ไม่อยากมีเรื่องให้วุ่นวายไหนๆกูไม่ได้รวยกูเอาเวลามาสู้ตายความรู้และกูสิบเจ็ดคงรู้ความยามสู่และกว่าจะถึงในความเป็นจริงที่ตัวกูต้องการกูคิดไว้แล้วว่ามันต้องเหนื่อยแต่กูจะป้องกันฝันถึงแม้ยังผันเปลี่ยนและสิ่งที่กูต้องหมดหวังมันเกี่ยวกับความเหนื่อยล้าและกูอยากจะพักผ่อนกูโคตรอยากหลับก่อนนอนให้เต็มอิ่มให้แบตมันเต็มที่แล้วมาขยับกายลงบนเตียงนิ่มและกูจะเล่าบางอย่างในสิ่งที่ผ่านมามันเคยเกิดขึ้นในความเป็นจริงแต่กูรู้สึกเหมือนกับผ่านตาแล้วมึงจงฟังจากปากกูไว้เรื่องราวในทางผ่าน อ้อชีวิตมันโคตรจะลำบากเย่จากเตรียมอนุบาลแล้วไปยังประถมกูทำเกรดดีตั้งใจเรียนในพ่อกับแม่สี่จุดศูนย์ใครอยู่บนจุดสูงสุดก็ตกลงมาจากจุดสูงบางอย่างที่มันเคยแพงที่สุดก็กลับถูกลงหนึ่งศูนย์จุดบางคนคิดเพลงนี้มันเกี่ยวอะไรชื่อเพลงสิบเจ็ดในเจ็ดแต่พอโตขึ้นกูพอเข้าใจอาจมีสิทธิ์เจ็บในเก็บไม่ใช่ว่าโตจะเก็บแต่ด้านที่อ่อนแออ้ หรือความจริงแล้วกูมีแต่ร่างที่แข็งพังมันน่าตลกจังบางอย่างก็เข้ามากดดันเพราะว่าวันหนึ่งมีอะไรให้ทำมากมายจนกว่าจะจบและหมดวันอย่างน้อยออกไปเดินเล่นดีกว่ากำตดและปล่อยมันสุดท้ายในหัวมีสิ่งที่ทำค่อยเอามาต่อบรรจบกันแล้วมาประดับบาร์ด้วยข้อความสุดท้ายพาสุดซึ้งแล้วกูจะเอามันกลับมาแรปเพื่อให้คนอื่นได้พูดถึงว่ากูแม่งก็มีดีเหมือนกันวะ กูต้องเก่งขึ้นและจะไม่ควรใช้คำซ้ำกูคิดและออกทำมันซะก่อนที่มันสายเกินไปพร้อมกับข้ออ้างไม่มีเวลาติดตัวเหมือนเคยจนเดิมตายทำไมกูต้องดิ้นรนเพราะว่ากูจนเงินไงถ้ากูไม่ทำตั้งแต่วันนี้กูคงเหมือนเดิมและเชิญอายมึงอายซะที่มึงเป็นคนไม่มีฝันพวกมึงก็คอยดูถูกกับคนที่เขายังมีหวังพวกมึงรู้ไหมคำพูดเหี้ยๆของมึงมันทำบางคนต้องหมดหวังกูบอกไว้เลยสิ่งที่ต้องอายที่สุดคงเป็นพวกมึงที่มันน่าขบขันไง
My birthday, I'm ready to play.
อ๋อ วันเกิดกูปีนี้กูขอให้กูมีความสุขในทุกอย่างที่กูต้องการและใฝ่ปองและกูจงได้ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่กูนั้นมองหาขอให้กูสำเร็จทุกอย่างตามที่ใจหวังและขอให้พรทุกคนที่ให้กับกูกูขอให้ทุกคนสำเร็จบนทางทุกอย่างในตามที่ใครฝันนะ เยี่ย